สีแดงมันแสบตาจริงๆนะครับ กับเจ้าคันนี้ Toyota Yaris 1.2 ตัว High ปี 2020 ได้มากับตัวท็อปเลยนะครับ รถสีแดงสวยสดงดงามมากนะครับผม ราคาค่าตัวเบาๆนะครับคันนี้ 399,000 บาทเท่านั้น ใครกำลังหาอยู่แล้วก็ดูคลิปนี้ให้จบเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขาสำนักงานใหญ่แห่งใหม่สุวินทวงศ์ 46 ที่เดิม ที่นี่เรามีรถให้คุณเลือกซื้อเลือกหามากกว่า 500 คันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งเล็กกลางใหญ่ รถกระบะรถตู้ SUV PPV มีหมดเลยนะครับผมวันนี้ขอนำเสนอกับเจ้าคันนี้เลย Toyota Yaris 1.2 ตัว High ปี 2020 นะครับผมเป็นตัวท็อปเลย ได้มากับสีแดงสดเลยนะครับ สวยมากนะครับ เลขไมล์การใช้งานอยู่ที่ 83,000 โลเท่านั้นนะครับผมตัวรถสีสวยเดิมรอบคัน เหลี่ยมสันรอบคันเนี่ยไม่มียุบไม่มีบุบไม่มีรอยลักยิ้มให้เห็นเลยนะ สภาพสีสวยเต็มมากนะครับคันนี้รถปี 2020 5 ปีใช้งานไปเพียง 83,000 โลนั้นนะ ดีไซน์แดงดำสวยงามน่าใช้เลยนะครับ เป็นสีแดงในเฉดที่สวยมากนะครับผมนี่เลยพาชมตัวรถรอบๆคันนะฮะ บอกเลยว่าเป็นรถเล็กๆที่น่าใช้อีกหนึ่งคัน ราคาประหยัดนะครับผม ราคาประหยัดคุ้มค่าอีกหนึ่งคัน ผ่อนเบาๆนะคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณเดือนละ 6,000 เองนะครับผมราคาค่าตัว 399,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,700 บาทประมาณนะครับผม ลูกค้าออกได้ทุกอาชีพเลยนะคันนี้อ่ะเรามาดูดีไซน์กันตัวรถนะครับผมด้านหน้า ให้ดูกับชุดโคมไฟหน้าของเขานะครับคันนี้เป็นตัวท็อปนะครับ 1.2 ตัว High นะครับไฟหน้าจะเป็นหลอดโปรเจคเตอร์เลนส์มาให้แล้วนะครับผมไฟ daylight มีมาให้พร้อมไฟตัดหมอกด้านล่างมีมาครบเลยในชุดระบบไฟด้านหน้าของเขานะครับผมกระจังหน้าดีไซน์มาสวยเลยครับสีดำ piano black แบบนี้นะครับด้านล่างนะครับบริเวณกันชนจะดีไซน์เป็นแบบ เส้นสี silver แบบนี้นะครับแบบดีไซน์เป็นแบบ bumper กันกระแทกเหมือนรถ crossover เลยนะครับผมสวยดีนะดีไซน์มาดีเลยเหลี่ยมสันฝากระโปรงสวยคมชัดเจนนะครับผมไม่ยุบไม่บุบไม่มีรอยลักยิ้มให้เห็นเลยนะครับผมตัวล้อมาดูที่ด้านฝั่งล้อกันนะครับ ล้อแม็กขอบ 15 นะครับสี two-tone ปัดหน้าเงานะครับผมแล้วก็รัดด้วยยางดันลอปปี 2025 เลยนะครับดอกลึกๆ พร้อมใช้งานเลยคันนี้นะครับผมบริเวณกันชนหน้าโป่งซุ้มล้อต่างๆแนบสนิทชิดกันแบบนี้เลยนะครับบริเวณซุ้มล้อเนี่ยเขาจะตกแต่งด้วยกับสีดำด้านด้วยนะฮะนี่เลยเป็นกรอบแบบนี้ทำให้รถมันดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวขึ้นนะครับผมกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับสีดำสวยเลยนะครับตัดกับสีตัวรถได้อย่างลงตัวเลยนะเหลี่ยมสันด้านข้างฝั่งซ้ายครับนี่ดูเลย สวยคมแน่นอนสีสวยเลยนะครับไม่ยุบไม่บุบไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคิ้วกันสาดมีไม้ครบทั้ง4บานมือเปิดประตูเป็นสีโครเมียมนะครับผมมาดูด้านหลังกัน บริเวณด้านหลังนะครับผมก็จะเป็นดีไซน์ไฟท้ายแบบว่าตัวไฟท้ายไฟเบรกเนี่ยเป็นแบบ LED ด้วยนะครับผม แล้วก็ไฟท้ายเนี่ยใสๆสวยๆเลยนะครับไม่ขุ่นไม่เหลืองไม่มีรอยแตกลายงานใดๆรวมถึงไฟหน้าด้วยนะด้านหลังมีกล้องถอยมาให้เรียบร้อยแล้วนี่เลยนะครับผม กล้องถอยด้านหลังอ่ะแล้วให้ดูทรงด้านหลังของเขานะครับนี่เลย บริเวณชุดสเกิร์ตหลังนะครับจะเป็นแบบ bumper กันกระแทกสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมด้านบน เป็นแบบว่าสปอยเลอร์สีแดงสดสีเดียวกับตัวรถนะครับผมสวยงามแล้วก็มีเสาอากาศแบบครีบฉลาม shark fin มาให้ด้วยนะครับผมคันนี้สวยน่าใช้อีกหนึ่งคันเลยครับสีแดงสดๆเลย ที่บริษัทเพชรยนต์เนี่ยเรามี Toyota Yaris เนี่ยให้เลือกมากกว่า 30 คันเลยนะใครหา Yaris ใช้อยู่เนี่ยผมแพนให้ดูเลยนะครับผมนี่เลย มีเยอะเลยนะครับวันนี้ขอแนะนำกับคันนี้เลยสีแดงสดๆแบบนี้สวยๆแบบนี้นานๆจะมีเข้ามาทีนะครับผมราคาเบาๆด้วย 399,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้น 6,700 บาทเท่านั้นนะอ่ะเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันหน่อยนะครับผมรถทุกคันเรารับประกันอยู่แล้วว่าไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกรอไมล์จมน้ำกลับสีหรือไฟไหม้มาแน่นอน part กระจกนะครับ part เดิมจาก Toyota ทุกบานนะรับประกันเลยนะครับผมมาดูโครงสร้างด้านในกัน พาชมเลยนะครับผมนี่แงะออกมาสักครู่นะฮะ บริเวณนี้ครับจุด spot เม็ดอาร์คนะครับสวยกลมๆแบนๆแบบนี้เลยเรียงตัวกันสวยงามนะครับผมลูบไปเนี่ยผิวเรียบเนียนเลยนะครับไม่เป็นแบบผิวเปลือกส้มเลยนะสีเดิมแน่นอนโครงสร้างเดิมแน่นอนไม่มีการบิดงอการดัดใดๆมาเลยนะครับผมรับประกัน5ดาวเลยนะครับก่อนส่งมอบรถนะครับเราตรวจรถให้อีกนะครับผมจากบริษัทจากเยอรมนีนะ รับประกันได้ว่าโครงสร้างเครื่องยนต์5ดาวแน่นอนนะครับผมนี่เลยให้ดูน็อต หัวน็อตบริเวณเสา A นะครับหัวน็อตบานประตูไม่มีการขยับใดๆนะหัวน็อตสวยเดิมแบบนี้เลยนะครับผมเสา B เช่นเดียวกันนะครับนี่เลย หัวน็อตแดงๆสวยๆใสๆแบบนี้เลยนะภายในสวยมากเดี๋ยวพาไปดูอีกทีหนึ่งนะครับรถใช้งานไปแค่ 80,000 โลบริเวณ plate name ครับอยู่ชัดเจนนะครับระบุชัดเจนเลยรถปี 2020 เห็นไหมฮะของ Toyota Yaris นะครับผมอ่ะ โครงสร้างด้านหลังเป็นไงนะครับผมฝั่งประตูด้านซ้ายผู้โดยสารด้านหลังนะครับผมเปิดออกมาดู สักครู่นะครับผม ปึ๊บแงะยากนิดนึงนะอ่ะนี่เลย เป็นไงจุดสปอตเม็ดอาร์คสวยกลมแน่นอนนะครับผมโครงสร้าง5ดาวการันตีเลยนะครับมาดูด้านล่างนิดนึง นี่เลยนะครับบริเวณนี้จะเป็นรอยคีบนะครับผม robot คีบ เพื่อทำสีนะจากโรงงานเลยนะครับผมรับประกันโครงสร้างเดิมสีเดิมแน่นอนนะครับผมได้รถจากเพชรยนต์ไปใช้เนี่ย เอาไปใช้กันได้ยาวๆนะครับผม service อย่างเดียวนะฮะ5ดาวแน่นอนนะครับผมรถของเราอ่ะไปดูโครงสร้างฝั่ง ด้านขวากันบ้างนะครับประตูหลังฝั่งขวา เปิดออกมานะครับผมอาจจะย้อนแสงสักนิดนึงนะครับ ให้ดูโครงสร้างนี่เลยนะครับผม จุดสปอตสวยกลมแบบเนี้ยนะฮะ ไม่5ดาวได้ยังไงนะครับผมน่าใช้มากเลยนะคันนี้ สวยงามน่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับผมการันตีโครงสร้าง5ดาวเลยนะฮะ อ่ะมาถึงฝั่งประตูคนขับกันบ้างนะครับผมเปิดเข้ามาดู แงะเข้าไปดูนะครับผม สวยๆกลมๆแบบนี้นะครับจุดสปอตเม็ดอาร์คโครงสร้างเดิมๆไม่มีการตัดต่อ การกลับสีมาแน่นอนนะครับผมรับประกันให้เลยนะ บอกเลยว่ามีแต่รถดีๆรถสวยๆให้ใช้นะครับผมใครหารถมือสองที่แบบว่าการันตีมาแล้วนะว่าใช้งานได้จริงนะครับผมโครงสร้าง 5 ดาวมีการตรวจรถให้เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับมาซื้อกับบริษัทเพชรยนต์ เรามีให้เลือกทุกสีทุกสเปค แล้วก็ทุก segment เลยนะครับผมมีรถเยอะมากมากกว่า 500 คันอ่ะมาอยู่ในส่วนของ interior กันบ้างมาดูภายในกันนะครับผมภายในเขาจะตกแต่งเป็นสีดำล้วนนะครับผมเริ่มกันที่บานประตูก่อนเลยนะครับประตูนะครับจะเป็นวัสดุแข็งนะครับผมนี่เลยวัสดุ hard นะครับแต่ว่าบริเวณที่พักศอกเนี่ยเขาจะดีไซน์มาเป็นหนังนุ่มๆ soft touch นะครับผมเดินด้ายสีแดง สวยเลยนะคันนี้ดูสปอร์ตเลยภายในสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงนะครับกระจกขึ้นลงไฟฟ้า 4 บาน ออโต้บานคนขับนะครับ central lock ปรับเปิดกระจกมองข้างอยู่บริเวณนี้นะครับผมด้านล่างมีลำโพงมาให้ที่วางขวดน้ำที่เก็บของนิดหน่อยนะครับผมมาดูด้านในกัน ขึ้นมาด้านในนะครับตัวนี้ภายในใหม่มากบอกเลย 80,000 โลนะครับผมพวงมาลัยนี่เลยอยู่ด้านหน้าเรา multifunction นะครับผมควบคุมเครื่องเสียงรับสายวางสายต่างๆจากบนพวงมาลัยได้เลยนะพวงมาลัยหุ้มหนังเดินด้ายด้วยสีแดงนี่ฮะ หนังแน่นๆเลยไม่มีการปริการ fade การขาดใดๆนะครับผมหน้าปัดเดินไมล์นะครับจะเป็นหน้าปัดเข็ม วัดรอบนะครับความเร็วแล้วก็มีหน้าปัดดิจิตอลมาให้ด้วยนะครับนี่เลยไว้บอกข้อมูลต่างๆนะเลขมงเลขไมล์อะไรต่างๆอยู่บริเวณนี้นะครับ ระดับของน้ำมันคันนี้เป็นกุญแจ keyless นะครับมาพร้อมกับปุ่ม push start แล้วนะครับมี traction control มาให้แล้วก็มีระบบ auto start auto stop มาให้ด้านล่างมีช่องเก็บเหรียญนะครับผมบริเวณด้านล่างนี้จะเป็นที่เปิดฝากระโปรงด้านหน้านะครับผมฝาถังน้ำมันเปิดได้จากตรงนี้บริเวณเท้านะครับผม แป้นคันเร่งแป้นเบรกนะครับไม่มีการสึกหรอใดๆเลยนะครับสภาพเต็มแน่นอนคันนี้นะครับมาดูคอนโซลกันบ้างนะครับ หน้าจอกลางมาพร้อมกล้องถอยเป็นหน้าจอระบบสัมผัสด้วยนะครับรองรับภาษาไทยแน่นอนนะครับผมแล้วก็แอร์เป็นแบบออโต้นะครับสตาร์ทรถปุ๊บแอร์เย็นปั๊บแน่นอนนะครับผมแล้วก็มีที่วางขวดน้ำ2ตำแหน่งด้านล่าง บริเวณหน้าเกียร์นะครับผมเกียร์เป็นแบบเกียร์ไปเกียร์ออโต้นะครับเบรกมือแบบ manual นะครับคันนี้ power outlet มีมาให้1ตำแหน่งบริเวณเบรกมือนะแล้วก็มีที่พักแขน เป็นเก๊ะเก็บของได้อีก1ตำแหน่งตรงนี้นะครับผมอ่ะ ด้านบนนะครับม่านบังแดดเป็นสีแบบว่าสีเทาดำนะมีกระจกแต่งหน้ามาให้นะครับผมมีไฟ2แผนที่มาให้2จุดนะครับแสงสี warm นะครับแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าเองก็มีกระจกแต่งหน้ามาให้เช่นเดียวกันภายในสวยใสเลยคันนี้มากับเพดานสีเทาดำนะครับผมเข้มๆดุๆแบบนี้เลยภายในสปอร์ตมากนะครับผมมาดูที่เบาะกันหน่อยดีกว่านี่เลยเบาะคันนี้บอกเลยว่าใช้งานไป 80,000 โลแน่นตึงมากนะครับผมไม่ยุบไม่บุบไม่มีรอยลักยิ้มเลยเป็นเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดง ชัดๆแบบนี้เลยสปอร์ตมากเลยนะครับผมน่าใช้มากนะคันนี้ ใช้งานไป 80,000 โลนั่นเองนะครับผมตัวรถสีแดงภายในสีเบาะดำ เดินด้ายสีแดงนะฮะประตูเป็นทุกบานนะครับผมประตูผู้โดยสารด้านหลังเองก็เป็นเช่นเดียวกันนะครับมี หนัง soft touch รองข้อศอกมาให้นะครับผมพร้อมเดินด้ายสีแดงมาให้ภายในเบาะหลังนะครับผมหัวหมอน3ใบเบาะหนังแน่นๆตึงๆไม่ปิดไม่ฉีกไม่ขาดไม่ fade เลยนะครับผม สวยเลยนะครับเบาะหนังสีดำเดินด้ายสีแดงนะฮะอ่ะ ตัวเบาะเนี่ยปรับพับได้อีกนะครับ60 40 เพิ่มพื้นที่เก็บของด้านหลังนะเดี๋ยวผมพามาดูด้านหลังกันหน่อยนะครับผมแฮชแบ็ก5ประตูเป็นรถอเนกประสงค์อยู่แล้วนะครับ นี่เลย จะพับเบาะเก็บของก็ได้นะครับผมมาดูด้านหลังกว้างขวางตามสไตล์ Yaris นะครับผมไม่ได้แคบเกินไปนะวางกระเป๋าเดินทางได้1 2ใบแล้วก็วางของหน่อยๆได้เลยนะครับผมเดินทางกับครอบครัวได้นะครับผม ครอบครัวเล็กๆไปกันได้เลยนะครับมีถาดเก็บของตรงรุ่นมาให้นี่เลยของ Toyota นะครับผมด้านล่างพรม มีกับอุปกรณ์ service ยางอะไหล่ต่างๆมีมาให้ครบนะครับผม ไม่สิไม่มียางอะไหล่เป็นอุปกรณ์ service เติมลมฉุกเฉินนะครับผมอ่ะมาดูโครงสร้างกันหน่อยนี่เลยนะครับผมบริเวณโครงสร้างภายในนะครับหัวน็อตไม่มีขยับสีเดิมแน่นอนนะครับด้านๆแบบนี้เลยนะครับผมภายในบริเวณรางน้ำนะครับหัวจุดสปอตเม็ดอาร์คนี่เลยให้ดูนะครับสวยๆกลมๆแบบนี้เลยโครงสร้างหน้าหลัง ซ้ายขวาเดิมสนิทแน่นอนนะครับผมเนี่ย รถสภาพสวยๆแบบนี้โครงสร้าง5ดาวเครื่องยนต์5ดาวแบบเนี้ย มีที่เพชรยนต์นะครับผมเข้ามาดูเลยราคาเบาๆ399นะครับผ่อนเบาๆ6,700ใครหาอยู่ไหมอ่ะคันนี้มีติดกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังมาให้ด้วยนะนอกจากกล้องถอยมีกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหลังมาให้ด้วยถือว่าพร้อมใช้งานเลยทีเดียวนะครับผมสวยงามน่าใช้อีกหนึ่งคันเลยคันนี้ เดี๋ยวผมพาไปชมในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันสักหน่อยนะครับ มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับบอกเลยว่าเครื่องยนต์ 1,200 ของเจ้าคันนี้ สวยใสแห้งๆเลยนะครับผมไม่มีการรั่วไหลเยิ้มของของเหลวใดๆนะใช้งานไป 83,000 โลนะครับผมภายในสวยมากนะให้ดูเลย นะครับเนี่ยสะอาดสะอ้านน่าดูเลยทีเดียวนะครับผมเนี่ย มาดูโครงสร้างกับหัวน็อตไม่มีขยับแน่นอนนี่เลยนะครับผมน็อตซอกนอกในต่างๆน็อตคานไม่มีขยับเลยนะบริเวณเบ้าหัวโช้คเช่นเดียวกันนี่เลย จุดสปอตเบสอาร์คสวยกลมๆชัดๆแบบนี้นะครับผมไม่มีการยุบการดัดใดๆมาเลยนะครับผม ฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยเลยพาชม น็อตคานน็อตซอกนอกในน็อตฝากระโปรงต่างๆสภาพเดิมไม่มีการขันการไขใดๆนะครับสีเดิมแน่นอนนะครับภายในเขาจะเป็นสีแบบด้านๆนะครับผมสีแดงด้านๆนี่เลยสติ๊กเกอร์คำเตือน มีครบเลยแผ่นกันความร้อนอยู่ในสภาพที่ดีเลยนะครับไม่แบบว่าลอกล่อนไม่ฉีกไม่ขาดเลยนะครับคันนี้ 83,000 โลเท่านั้นนะครับใครหาอยู่แล้วก็คันนี้น่าสนใจเลยทีเดียว สำหรับใครนะครับที่กำลังหารถเก๋งเล็กๆ ไว้ใช้งานสักคันนะครับ สีสันโดดเด่นสะดุดตาแน่นอน กับคันนี้เลย Toyota Yaris 1.2 ตัว High ปี 2020 ได้มากับตัวท็อปเลย ออปชั่นพอประมาณพอใช้งานได้เลยนะครับผมชุดไฟไฟ daylight ไฟตัดหมอกมีให้ เครื่องยนต์1,200นะครับ ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับ ดูแลรักษาง่ายด้วยสำหรับ Toyota Yaris นะ ค่าอะไหล่ค่า service ไม่แพงนะครับผมใครสนใจคันนี้ราคาอยู่ที่ 399,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นอยู่เดือนละ 6,700 บาทเท่านั้นนะสำหรับคันนี้นะครับผมใครสนใจคันนี้แล้วก็ติดต่อเบอร์โทรด้านล่างครับ 092-252-7540 เบอร์นี้โทรได้แอดไลน์ได้นะครับผม สามารถโทรมาได้ตลอดเลยนะครับเช้าสายบ่ายดึกโทรมาเลยนะครับแอดไลน์ทักมาก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมไปตอบให้เอง อยากรู้รายละเอียดในการออกรถต้องเตรียมเอกสารอะไรบ้างนะครับอาชีพนี้ออกได้ไหมทักกันเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมไปตอบให้เอง สำหรับวันนี้นะครับขอจบการรีวิวเจ้า Toyota Yaris 1.2 High ตัวนี้ไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าจะเป็นรถอะไรฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมหน่อยนะครับผมสำหรับวันนี้ครับขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ